แมนยูสไตล์เรื่องราวของปีศาจแดงที่ไม่ใช่แค่ข่าว แต่คือความรู้สึกของแฟนบอล ช่องนี้จะพาคุณเจาะลึกทุกแง่มุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งข่าวล่าสุด การซื้อขาย วิเคราะห์เกม ตำนานของทีม และเรื่องเล่าที่คุณอาจไม่เคยรู้
แฟนผีห้ามพลาด คดีพลิกกลางอากาศ วิกเตอร์ โยเคเรส เบนเป้าหันมาสนใจแมนยูแทนอาร์เซนอล ขณะที่ดีลเอ็มเบอโมใกล้ปิดเต็มที เหลือแค่เคลียร์โบนัสจบ คลิปนี้มีทุกมุมที่คุณต้องรู้
สวัสดีแฟนบอลทุกท่าน วันนี้เรามีข่าวร้อนแรงจากวงการลูกหนังยุโรปที่กำลังเป็นที่จับตามอง โดยเฉพาะแฟนๆ ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลที่ต้องตั้งตารอฟังกันให้ดี เพราะหัวข้อวันนี้เกี่ยวกับกองหน้าตัวเทพที่ฟอร์มร้อนแรงสุดๆ อย่างวิคตอร์ โยเคเรส ดาวยิงจากสปอร์ติ้งลิสบอนที่กำลังเป็นที่ต้องการของทีมยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีก ถ้าพูดถึงกองหน้าที่กำลังมาแรงในยุโรปตอนนี้ ชื่อของวิคตอร์ โยเคเรส คงต้องติดโผอันดับต้นๆ แน่นอน ดาวยิงชาวสวีเดนวัย 27 ปีคนนี้ ระเบิดฟอร์มสุดยอดในฤดูกาลที่แล้ว ซัดไปถึง 54 ประตูจาก 52 เกม กับสปอร์ติ้งลิสบอนในลีกโปรตุเกส เรียกได้ว่าเป็นเครื่องจักรผลิตสกอร์ตัวจริง ด้วยสไตล์การเล่นที่แข็งแกร่ง คล่องแคล่ว และจมูกไวต่อการทำประตูทำให้เขาเป็นที่หมายปองของหลายสโมสรชั้นนำในยุโรป ล่าสุด สื่อดังจากอังกฤษอย่าง The Mirror รายงานว่าโยเคเรสได้ตัดสินใจแล้วว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือจุดหมายปลายทางที่เหมาะสมที่สุดสำหรับอนาคตของเขา โดยเจ้าตัวถึงขั้นปฏิเสธข้อเสนอจากทีมในซาอุดิอาระเบียเมื่อเดือนที่แล้ว และที่สำคัญคือเขาเปลี่ยนใจจากข่าวลือที่เคยบอกว่าอยากย้ายไปอาร์เซนอล อะไรคือเหตุผลที่ทำให้โยเคเรสหันมาเลือกปีศาจแดง ตามรายงานระบุว่าหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้โยเคเรสสนใจย้ายมาโอลด์แทรฟฟอร์ดคือโอกาสที่จะได้กลับมาร่วมงานกับรูเบน อาโมริน อดีตผู้จัดการทีมของสปอร์ติ้งลิสบอนที่ตัดสินใจย้ายฟากเข้ามาคุมแมนยูไนเต็ดก่อนหน้านี้แล้ว ความสัมพันธ์อันดีระหว่างโยเคเรสและอาโมริน อาจเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ดีลนี้มีโอกาสเกิดขึ้นจริง นอกจากนี้ตัวแทนของโยเคเรสยังได้ติดต่อไปยังแมนยูไนเต็ดเพื่อยืนยันว่านักเตะพร้อมย้ายมาในช่วงซัมเมอร์นี้เลย แมนยูไนเต็ดเองก็กำลังมองหากองหน้าตัวเป้าคนใหม่เพื่อมาเสริมทัพ หลังจากที่แนวรุกในฤดูกาลนี้ยังไม่สามารถตอบโจทย์ได้อย่างเต็มที่ การมาของโยเคเรสที่มีทั้งความแข็งแกร่ง และความเฉียบคม อาจเป็นคำตอบที่แฟนผีแดงรอคอย แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆ เพราะสื่อโปรตุเกสอย่างกอรโยดามันยา รายงานว่าลิเวอร์พูลก็กำลังจับตามองสถานการณ์ของโยเคเรสอย่างใกล้ชิด หงแดงได้มีการติดต่อไปยังสปอร์ติ้งลิสบอนเพื่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวดาวยิงรายนี้แล้ว ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลจะไม่ยอมปล่อยให้แมนยูไนเต็ดได้ตัวไปง่ายๆ โดยเฉพาะเมื่อทีมของพวกเขาก็ต้องการกองหน้าที่ไว้ใจได้ เพื่อมาเติมเต็มในแนวรุก หลังจากที่พร้อมปล่อยทางด้านดาร์วิน นุนเยสกองหน้าของทีมออกไปในตลาดนักเตะครั้งนี้แน่นอน ในขณะที่เดียวกันอาร์เซนอลที่เคยมีข่าวกับโยเคเรส ดูเหมือนจะเปลี่ยนเป้าหมายไปแล้ว โดยมีรายงานว่าทีมปืนใหญ่กำลังให้ความสนใจเบนจามินเชสโกกองหน้าดาวรุ่งจากแอร์เบไลป์ซิกซึ่งมีสไตล์การเล่นที่แตกต่างจากโยเคเรส แต่ก็เป็นนักเตะที่ได้รับการจับตามองไม่แพ้กัน การถอนตัวของอาร์เซนอลอาจทำให้แมนยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลมีโอกาสมากขึ้นในการแย่งชิงตัวโยเคเรส ตอนนี้สถานการณ์ของวิคตอร์ โยเคเรสกำลังร้อนแรงสุดๆ แมนยูไนเต็ดดูเหมือนจะได้เปรียบจากความสัมพันธ์ระหว่างนักเตะกับอโมริน แต่ลิเวอร์พูลก็ไม่ใช่หมูง่ายที่จะยอมถอย การย้ายทีมครั้งนี้จะเป็นหนึ่งในดีลใหญ่ของซัมเมอร์ 2025 อย่างแน่นอน และแฟนบอลทั้งสองทีมคงต้องลุ้นกันตัวโก่งว่าสุดท้ายแล้วโยเคเรสจะสวมสูทสีอะไรในฤดูกาลหน้า และเพื่อให้ทุกคนได้มีส่วนร่วม เราอยากชวนแฟนบอลมาคอมเมนต์กันว่า คุณคิดว่าวิคตอร์ โยเคเรสจะเหมาะกับแมนยูไนเต็ดหรือลิเวอร์พูลมากกว่ากัน แชร์ความคิดเห็นของคุณด้านล่างเลย
ข่าวต่อไปสำหรับวันนี้ เรามีข่าวร้อนแรงจากวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่กำลังเป็นที่จับตามอง โดยเฉพาะแฟนๆปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ตอนนี้ทีมรักของเรากำลังเดินหน้าเต็มสูบ เพื่อคว้าตัวไบรอัน เอ็มเบโมปีกตัวเก่งทีมชาติแคเมรูนจากเบรนท์ฟอร์ดมาสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด งานนี้บอกเลยว่าใกล้ปิดดีลแล้ว และนี่คือทุกสิ่งที่คุณต้องรู้ ตามรายงานล่าสุดจาก Sky Sport สื่อยักษ์ใหญ่ของอังกฤษ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมทุ่มเงินเกิน 60 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวเอ็มเบโมมาร่วมทีม ขณะที่เบรนท์ฟอร์ดตั้งราคาค่าตัวไว้ที่ 65 ล้านปอนด์ ซึ่งตอนนี้ทั้งสองฝ่ายกำลังเจรจาในส่วนของโบนัสและส่วนเสริม เพื่อให้ตัวเลขเข้าใกล้เป้าหมายของทีมผึ้งพิฆาต เรียกได้ว่าใกล้เคียงสุดๆแล้วสำหรับดีลนี้ ก่อนหน้านี้แมนยูเคยยื่นข้อเสนอแรกที่ 55 ล้านปอนด์รวมโบนัส แต่ก็ถูกเบรนท์ฟอร์ดปฏิเสธไปแบบไม่ต้องคิดมาก เพราะพวกเขายืนกรานว่าต้องได้ตามราคาที่ตั้งไว้ อย่างไรก็ตาม ล่าสุดเดอะการ์เดียนรายงานว่าแมนยูและเบรนท์ฟอร์ดเริ่มตกลงค่าตัวเบื้องต้นได้แล้ว เหลือเพียงรายละเอียดเล็กน้อยเท่านั้นที่ต้องเคลียร์ ซึ่งถ้าทุกอย่างลงตัว ปีกวัย 26 ปีรายนี้ จะกลายเป็นนักเตะใหม่ของปีศาจแดงในเร็วๆนี้ ทำไมแมนยูถึงต้องรีบ เพราะคู่แข่งอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็กำลังจ้องตาเป็นมันอยากได้เอ็มเบโมไปเสริมทัพเหมือนกัน สเปอร์เพิ่งคว้าตัวโทมัสแฟรงก์กุนซือของเบรนท์ฟอร์ดไปคุมทีม ซึ่งอาจทำให้พวกเขามีความได้เปรียบในการเจรจากับนักเตะจากทีมผึ้งพิฆาต แต่แมนยูไม่ยอมให้เสียโอกาสแน่นอน ทีมงานของรูเบนอาโมริมกำลังเร่งเครื่องเต็มที่เพื่อปิดดีลนี้ให้ได้ก่อนที่สเปอร์จะแทรกแซง สำหรับไบรอัน เอ็มเบโมเขาคือหนึ่งในปีกที่โดดเด่นที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมา ด้วยสไตล์การเล่นที่รวดเร็ว คล่องตัว และการจบสกอร์ที่เฉียบคมทำให้เขาเป็นเป้าหมายที่แมนยูต้องการ เพื่อมาเติมความอันตรายในเกมรุก โดยเฉพาะในตำแหน่งปีกขวาที่ทีมยังขาดความสม่ำเสมอ นอกจากนี้ เอ็มเบโมยังมีความสามารถในการเล่นได้หลากหลายตำแหน่งในแนวรุก ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อแท็กติกของรูเบน ฮาโมริม แต่ข่าวร้ายสำหรับเบรนท์ฟอร์ดคือ นอกจากจะเสียเอ็มเบโมแล้ว พวกเขายังต้องเผชิญกับความวุ่นวายในสโมสร หลังจากที่โทมัสแฟรงค์ย้ายไปสเปอร์ และเพิ่งเสียคริสเตียนนอร์การ์ดมิดฟิลด์ตัวเก่งไปให้อาร์เซนอลเรียบร้อยแล้ว เรียกได้ว่าทีมผึ้งพิฆาตกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่านครั้งยิ่งใหญ่ โดยมีคีธแอนดรูสเตรียมเข้ามารับตำแหน่งเฮดโค้ชคนใหม่ ซึ่งต้องรอดูกันว่าจะพาทีมฝ่าวิกฤตนี้ได้อย่างไร สำหรับแมนยู การคว้าเอ็มเบโมครั้งนี้ ถือเป็นสัญญาณที่ดีในการเสริมทัพเพื่อลุยศึกฤดูกาลหน้า หลังจากที่ทีมต้องเผชิญกับความท้าทายในช่วงที่ผ่านมา การได้นักเตะที่พร้อมลงเล่น และมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกแบบเอ็มเบโมจะช่วยยกระดับทีมได้อย่างแน่นอน มาถึงช่วงที่อยากให้แฟนๆ ทุกคนมีส่วนร่วม คำถามเดียวสำหรับวันนี้คือ คุณคิดว่าไบรอัน เอ็มเบโมจะเข้ามายกระดับเกมรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มากน้อยแค่ไหน และเขาจะกลายเป็นตัวหลักของทีมได้หรือไม่ อย่าลืมคอมเมนต์บอกความคิดเห็นของคุณด้านล่างเลยนะครับ
มาถึงข่าวสุดท้ายของคลิปนี้กันแล้วนะครับ เป็นประเด็นร้อนของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะตอนนี้ทีมรักของเรากำลังเจอปัญหาใหญ่ในการหาทางออกให้กับไทเรลมาลาเซีย แบ็กซ้ายชาวดัช ที่ดูเหมือนจะกลายเป็นส่วนเกินของทีมไปแล้ว เรื่องนี้มีอะไรให้เราต้องขุดคุ้ยกันบ้าง ไปติดตามกันเลยครับ ไทเรลมาลาเซีย แข้งวัย 25 ปี เคยถูกมองว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรง เมื่อครั้งย้ายจากเฟเยนูร์ดมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี 2022 ด้วยค่าตัวราว 15 ล้านปอนด์ แต่ตอนนี้สถานการณ์ของเขากลับไม่สวยงามอย่างที่แฟนๆ คาดหวัง จากรายงานล่าสุดของ The Athletic ระบุว่าแมนยูกำลังเจอปัญหาหนักอก เพราะแทบไม่มีสโมสรไหนสนใจคว้าตัวแข้งรายนี้ไปร่วมทีมเลยในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้ว่าปีศาจแดงจะพยายามปล่อยตัวเขาออกไปก็ตาม ย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาลที่แล้ว มาลาเซียถูกส่งไปเล่นแบบยืมตัวกับ PSV Eindhoven ทีมแชมป์ลีกดัช เขาลงสนามไป 12 นัด ช่วยทีมคว้าแชมป์เอเรดิวิซีได้สำเร็จ แต่ที่น่าตกใจคือเขาไม่ได้เป็นตัวหลักของทีม เพราะใน 6 นัดสุดท้ายของลีก เขานั่งเป็นตัวสำรองถึง 4 นัด แถม PSV ยังปฏิเสธที่จะใช้ออปชั่นซื้อขาดในราคา 8.5 ล้านปอนด์อีกด้วย เหตุผลหลัก หลายฝ่ายมองว่าฟอร์มของเขายังไม่คงเส้นคงวา และที่สำคัญคืออาการบาดเจ็บหนักที่หัวเข่า ที่ทำให้เขาต้องพักยาวทั้งฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามใหญ่สำหรับสโมสรที่สนใจ
ทำไมมาเลเซียถึงไม่เป็นที่ต้องการ ถ้าจะพูดกันตรงๆ ปัญหาของมาเลเซียไม่ได้มีแค่อาการบาดเจ็บเท่านั้น สไตล์การเล่นของเขายังถูกตั้งคำถามว่าเหมาะสมกับระบบของรูเบน อโมริม กุนซือคนใหม่ของแมนยูหรือไม่ อโมริมชื่นชอบการใช้ระบบวิงแบ็กที่ต้องมีความเร็ว ความคล่องตัวและความดุดันในการเติมเกมรุก แต่จากที่เห็นในช่วงที่ผ่านมา มาเลเซียดูเหมือนจะสูญเสียความวูบวาบไปหลังบาดเจ็บทำให้เขาไม่สามารถตอบโจทย์แท็กติกของทีมได้อย่างเต็มที่ ยิ่งไปกว่านั้นสัญญาของมาเลเซียกับแมนยูซึ่งมีมูลค่าประมาณ 4 ล้านปอนด์ต่อปียังคงเหลืออยู่ และถ้าสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้ต่อไป มีความเป็นไปได้สูงที่สโมสรอาจจะต้องพิจารณายกเลิกสัญญา เพื่อลดภาระค่าใช้จ่าย ซึ่งนั่นคงเป็นสถานการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตัวนักเตะเอง หรือแฟนๆที่เคยหวังว่าเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักในตำแหน่งแบ็กซ้าย แล้วแมนยูจะแก้ปัญหานี้ยังไง ตอนนี้คำถามใหญ่คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะจัดการกับสถานการณ์ของไทเรลมาเลเซียอย่างไร การที่ไม่มีสโมสรไหนแสดงความสนใจชัดเจน ไม่ว่าจากลีกยุโรป หรือแม้แต่ทีมในพรีเมียร์ลีกด้วยกันทำให้ทีมต้องคิดหนักว่าจะเก็บเขาไว้เป็นตัวสำรองต่อไป หรือตัดใจปล่อยตัวแบบฟรีๆ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของสโมสรในเรื่องการบริหารจัดการนักเตะ ในมุมของแฟนบอลสถานการณ์นี้อาจสะท้อนถึงปัญหาที่ลึกกว่านั้นในทีม ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจซื้อนักเตะที่อาจไม่เหมาะสม หรือการจัดการกับอาการบาดเจ็บของผู้เล่นที่ยังไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอ แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือแมนยูต้องหาทางออกให้เร็วที่สุด ก่อนที่ปัญหานี้จะบานปลาย ก่อนจากกันวันนี้ผมอยากชวนแฟนๆ ทุกคนมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันหน่อยครับ ถ้าคุณเป็นรูเบน อโมริม คุณจะตัดสินใจอย่างไรกับอนาคตของไทเรลมาเลเซีย เก็บไว้ลุ้นให้เขาคืนฟอร์ม หรือปล่อยตัวออกจากทีมเพื่อเปิดทางให้แข้งใหม่ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องแมนยูสไตล์ด้วย จะได้ไม่พลาดข่าวสารวงการฟุตบอลแบบนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ